สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ 6:05 น.แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาปลุกน้องใบตองกันนะ ใบตอง ตื่นลูก เปิดเทอมวันแรกแล้ว เปิดเทอมเทอม2วันแรก ตองจ๋า ตองเอ้ย ใบตอง ตื่นลูก โอ้คนเก่งตื่นนะ 6:05 น.แล้วลูก อาบน้ำลูก ขอนอนต่ออีกนิดนึง มาช่วยกันปลุกน้องใบตองนะคะทุกคน เอ้ยยะ <laughs> คุยกับ FC ก่อนเร็ว ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะเร็ว บอก FC ก่อน บอกเพื่อนๆก่อน เร็ว สวัสดีค่ะยัง ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะเร็วบอกเลย งั้นอยู่อย่างนี้แหละไม่ไปไหนละ <laughs> ทุกคน ขอตัวน้องใบตองไปอาบน้ำก่อนนะคะ ไป <laughs> ไอหมาน้อยตื่นได้แล้วแล้ว สวัสดี FC ก่อนเร็ว เดี๋ยวบอก FC ก่อนเลยว่า ขอตัวไปอาบน้ำก่อนเร็ว ขอตัวไปอาบน้ำก่อนเลยบอกนะลูก น้องใบตองขอตัวไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีตอนน้องใบตองถักเปียนะคะ พูดก่อนเร็ว โอ้เร็วโอ้ยไม่พูดก็ไม่พูดไป อาบน้ำเลยว้าไปอาบน้ำเลย อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวัสดีเพื่อนๆยังคะ
ยังไม่ทำผม
ตอนนี้อาบน้ำแล้วนะคะ ยังไม่ได้ทำผมนะ อันนี้หน้าสดนะคะ หน้าสด <laughs> เดี๋ยวแม่รถถักเปียให้น้องใบตองก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูนะคะ ว่าวันเปิดเทอมวันแรกน้องใบตองกินข้าวกับอะไรเอ่ย
ร้องไห้
นี่ตอนนี้ก็ถักเปียเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมกินข้าวยังคะ พร้อมไหมคะ ไปกินข้าวกัน และนี่ก็คือกับข้าวมื้อแรกนะคะทุกคนของการไปโรงเรียนวันแรกก็คือข้าวมันไก่ทอดนะ น้ำซุป เราไปตองกินข้าวค่ะ มื้อแรกของการไปโรงเรียนวันแรกเทอม2นะจ๊ะ กินข้าวคำโต เปิดเทอมวันแรกนะ ตัดเล็บหน่อยนะคะลูก <laughs> ตัดเล็บนิดนึงนะ ไหนขอดูเล็บหน่อยค่ะ ยาวไหม ก็ไม่ยาวนะ แต่เดี๋ยวแม่รถจะตัดให้นะคะ เสร็จไปแล้ว1นิ้ว คนอาจจะสงสัยว่านี่คืออะไรนะคะ แผลนะคะทุกคน
ไม่เอาเฉยๆหรอก
เพื่อนเอ๊ะอะไรติดนิ้วแม่รถไม่ใช่นะคะ มีดบาดค่ะ วันนั้นแม่รถ หั่นต้นหอมนะคะ
พูดมาก
แล้วก็คุยเยอะค่ะ มีดเลยบาดนิ้วแม่รถกลายเป็นแผลแดงๆเลยนะทุกคน เนี่ยนะคะ ทุกคนต้องระวังตัวนะคะ
ระวังตัว
เวลาใช้ ของมีคมต้องระวังนะคะ ต้องมีสตินะคะทุกคน กินข้าวเสร็จแล้วข้าวมันไก่หมดจานเลยนะคะทุกคน มื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญนะ น้องใบตองกินหมดเกลี้ยงเลย แม่รถเก็บจานไปแล้ว แล้วก็ต่อไปนะคะ แม่รถก็จะฉีดยากันยุงให้น้องใบตองหน่อยนะ ป้องกันยุงนะคะ ลองฉีดเองได้ไหมคะ มาให้แม่มา ฉีดป้องกันยุง นี่ใครใช้ยี่ห้อไหนน้องพี่เตยใช้น้องใบตองใช้ยี่ห้อนี้นะคะ โอเค
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ซับเฟล ข้างหนึ่ง เดี๋ยวแม่ถูให้ค่ะ อีกข้าง ถกขากางเกง แล้วก็ถู ถกขากางเกงขึ้นค่ะลูก ยุงชอบ กางเกงดำๆมายุงชอบทุกคน ถูนะคะ พอยุงก็ทำให้เราเป็นไข้เลือดออกนะ ไหนป้องกันได้เราป้องกันไว้ก่อน โอเค เอาลงค่ะกางเกงลงเลยค่ะ โอเค เรียบร้อย ไป พร้อมไปโรงเรียนแล้วเนาะ ไปเจอกันที่โรงเรียนนะจ๊ะ ไป ชวนเพื่อนๆไปเที่ยวโรงเรียนใบตองกัน เปิดเทอมวันแรกมาแล้ว กระเป๋าหนักเลยนะคะวันแรก หนักไหม โอเค เดินไปก่อน เดินไปก่อน เดินมาอยู่ตรงนี้ก่อน พร้อมจะรับของหนักหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไปเลย ให้ไว สวัสดีค่ะ ตั้งใจเรียนนะคะ ไปเลยค่ะ นี่เปิดเทอมวันแรก เดี๋ยวดูน้องใบตองนะคะ บ๊ายบาย อยู่นู้นโอเคน้องใบตองเข้าไปแล้วนะคะทุกคน โอเคเปิดเทอมมาแรกก็จะประมาณแค่นี้นะคะ น้องปันปัน นี้นะคะก็4 โมงเย็นแล้วนะคะแม่รถมารับน้องใบตองนะคะนี่คือบรรยากาศที่โรงเรียนตอนช่วงเย็นนะคะ
แล้วก็ผู้ปกครองท่านใดมาถึงแล้วนะครับยังไม่เจอนักเรียนมาแจ้งชื่อได้นะครับเก็บให้เรียบร้อยรองเท้านะครับสำคัญนะครับ รองเท้าเนี่ยสำคัญเลยนะครับกลับไปบ้านนะครับรองเท้าหายนี่ ต้องวางไว้ให้เรียบร้อยหรือว่าใส่เอาไว้ตลอดเวลานะครับวางให้เป็นที่เป็นทางนะครับ ในการที่จะป้องกันนะครับอย่างน้อยนะครับมันก็
อันนี้นะคะคุณครูตามก็มาส่งลูกๆป .1/4 นะคะทุกคนนี่คุณครูที่น่ารักของเรา
ทำให้เรา สามารถที่จะนะใส่แมสเอาไว้นะครับแล้วก็ คนที่ใส่แมสเอาไว้ก็จะไม่ เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับไม่เป็นโควิดนะครับแล้วก็ไม่เป็นไวรัส A B นะครับช่วงนี้เป็นกันเยอะเลยนะครับ ก็ยังต้องให้ความสำคัญกับแมสอยู่นะครับ
กำลังลงมานะคะห้องครูติ๊กนะคะห้องป 2/4 นะคะคุณครูใบตอง เพื่อนๆอยู่ไหนคะ ออกกลับบ้านไว แล้ว
นะครับนวรัตน์นะครับ เด็กชายนวรัตน์นะครับป
ห้องป 3/4 มาแล้วจ้า
3/1 นะครับให้ลงมาพบผู้ปกครองที่
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
หน้าห้องประชาสัมพันธ์นะครับเด็กชายนวรัตน์ป 3/1 นะครับให้ลงมาพบผู้ปกครองที่ห้องประชาสัมพันธ์นะครับ
ขอกระเป๋าให้แม่ก่อนขอกระเป๋าให้แม่ก่อน ยกไปเลย บรรยากาศในโรงเรียนหลังเลิกเรียนนะคะก็จะมีผู้ปกครองมารอรับลูกๆของเราวันแรกของเทอม 2นะคะ
คุณชันดีฮะ นวรัตน์
นี่นะคะเดี๋ยวน้องใบตองมาแล้วเดี๋ยวมาถามวันนี้วันแรก เป็นไงวันนี้วันแรกมีอะไรบ้างลูกสวัสดีครับแม่สวัสดีครับลูก
ไม่มีอะไรสักอย่าง
วันนี้มีเลือกหัวหน้าใหม่ไหม
มีไป
ใครเป็นหัวหน้าใหม่บอกหน่อยเหรอ
ใครเป็น
ใคร
อ๋อนัด
นัดเป็นหัวหน้าเหรอแล้วใครเป็นรองหัวหน้าลูก
อ๋อ
ออมเป็นรองหัวหน้าอ๋อท่านรองเหรอน้องออมเป็นท่านรอง อ๋อ
หัวหน้า
เป็นหัวหน้าห้องนะคะน้องนัท โอเคเปิดเทอมวันแรกสนุกไหมคะลูก
สนุก
สนุกอ่ะจริงดิ <laughs> หัวเราะ โอเค BM กับเกตเตอร์ไปลุยสนามแล้ว เป็นไงบ้างน้องใบตองวันนี้ได้หัวหน้าใหม่ใช่ไหมคะลูก
ใช่แล้ว
ได้หัวหน้าห้องใหม่ท่านรองใหม่นะคะก็ เพื่อนชื่อน้องนัทเนาะเป็นหัวหน้าห้องแล้วก็
อ๋อ
เพื่อนออมนะคะเป็นรองหัวหน้าเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นไงไปเรียนวันแรกเป็นไงบ้างวันนี้
ก็สนุกดี
สนุกดีโอเควันนี้กินข้าวกับอะไรคะเนี่ย
กินข้าวกับอะไรไม่รู้อะ
<laughs> ไปกลับบ้านดีกว่าไปบอกว่าเพื่อนจบคลิปก่อน
ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ไปกลับบ้านเร็วพี่เตยรออยู่
ไม่กลับ
กลับเถอะ กลับเร็วๆแม่ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย